สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Jo's Dream Organic Coffee นะคะ แล้วก็เราขายกาแฟกันมาเป็นวันที่ สิบหก แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะคะน้องๆ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ยินว่าเราเข้ากันไปในร้านก่อนดีกว่านะคะ ข้างนอกร้อนมากเลยนะคะน้องๆ โอ้ อากาศร้อนมากเลย ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้แฮร์รี่จะขายกาแฟได้กี่แก้วนะคะ และก็จะได้ลูกค้ากี่คน เอาละค่ะ เข้าไปเลย มีเงินค้างอยู่ในร้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะคะ ลูกค้าคนแรกมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณแฮร์รี่ สวัสดีครับ เอาละค่ะ แฮร์รี่ทำอะไรอยู่คะ
Hello.
Ho.
ตอนนี้นะคะ แฮร์รี่ก็มาบริการลูกค้าแล้วนะคะ
Ah.
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ พี่ฮินก็ลืมอีกแล้วนะคะ ลืมกด เอ่อ เครื่องทำกาแฟนั่นเอง อ๋อ มีลูกค้า เอ่อ เข้ามาอีกคู่หนึ่งแล้วนะคะ เขาจองโต๊ะไว้ที่ด้านหลังด้านนี้เองนะคะ ใกล้ๆกับที่ เอ่อ
How?
ถังไอศครีมนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ โอ้ มีลูกค้าเข้ามาอีกแล้ว
Uh-huh.
เดี๋ยว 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 พี่ พี่จะช่วยแฮร์รี่นะคะ โดยการ ทำกาแฟแล้วก็เอามาวางไว้นะคะ ให้แฮร์รี่เขา
Hello. How?
จัดการเองนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะได้
Whatever.
กดเครื่องทำกาแฟในคราวต่อไปนั่นเองนะคะ
What whatever. Oh no, what?
โอ้ลูกค้ามาเยอะแล้วทำไงดีคะน้องๆ
Ah.
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Oh.
คุณตำรวจคะ รับอะไรคะ เอสเปรสโซ่ครับผม แล้วก็ ช็อกโกแลตไอศครีมครับ นี่ได้แล้วนะคะ
Oh.
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ มันเย็นหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อ ไม่เย็นละค่ะ ดิฉันเพิ่งมาวางแป๊บเดียวเองนะคะ
Oh.
อ่า เดี๋ยวก่อนนะ อเมริกาโน่แล้วก็ครัวซองนะครับ ได้ค่ะ เอาละค่ะ พอเราเสิร์ฟลูกค้าเสร็จเราก็ไปกดเลยนะคะ
Oh.
เราจะได้ไม่ต้องรอนานนั่นเองนะคะ เอาละ เดี๋ยว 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 พี่ขอเก็บของก่อน
Uh-huh.
เอ่อ <laughs> น้องๆคะ พี่ดูไม่ทันแล้วนะคะ โอเค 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 โอ้ ลูกค้าแบบว่าแทบจะโกรธแล้วนะคะเนี่ย โอ้ มีอีกคนหนึ่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ
Hello.
เขากำลังเรียกแฮร์รี่อยู่
Ah.
เออ พี่ยินจะช่วยแฮร์รี่คนไหนดีเดี๋ยวพี่ยินงงไปหมดแล้ว
Whatever. How? Oh no, what?
อ่ะ French chocolate นะคะ
Ah.
อ้าว ยังไม่ได้ทำนะคะ อ่ะ เอา
Hello.
อันนี้มาให้คนนี้ก่อนนะคะ hot chocolate นะครับ
Whatever.
แล้วก็ครัวซองกับผมได้แล้วค่ะ โอเค hot chocolate มาแล้วนะคะ
Oh no, what? Ah.
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ ยินดีค่ะ ผมไปก่อนนะครับ
Ah.
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ มีลูกค้าเข้ามาอีกสองคนนะคะ แฮร์รี่คะ คุณทำทันไหมคะ โอ้ได้เลยครับ
Oh.
ผมทันอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมเอาครัวซองนะคะ
Ah.
เอาละ ตอนนี้พี่ยินจะ จะเสิร์ฟคนที่
Ah.
หน้าเหลืองๆก่อนนะคะ อ่า French chocolate
Ha. Ha.
แป๊บหนึ่งนะคะ French chocolate แป๊บหนึ่ง
What do?
โอเค พี่ยินรอนะคะ ตอนนี้พี่ ยินรอ French chocolate
What what what? Oh no, why? Ah.
โอเค ได้มาแล้วนะคะ
Uh-huh.
โอเค ได้แล้วค่ะ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ ดูสิคะ พอได้มาปุ๊บ ลุกขึ้นปั๊บเลยนะคะ โอ้ย คุณตำรวจ คุณตำรวจกำลังจะไม่ happy นะคะ เดี๋ยวเอาครัวซองให้คนนี้ก่อนนะคะ เอสเปรสโซ่คอนพาน่าครับผม ได้เลยค่ะ
Oh. Oh.
โอเค English tea ครับ
Uh-huh.
ผมได้ค่ะ
What do?
เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ
Oh, why?
มีลูกค้าเหลืออยู่ในร้าน
Ah.
แค่สี่คนเท่านั้นนะคะ น้องๆ ผมไปแล้วนะครับ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เอาเฟรนช์ช็อกโกแลตและครัวซองนะคะ เอ่อ ครัวซองผมเอามาให้แล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะคะ แฮร์รี่ เอาละค่ะ น้องๆคะ ตอนนี้นะคะ หมดเวลาแล้วด้วยนะคะ และเหลือลูกค้าคนสุดท้ายนะคะ ในร้านนะคะ เหลือลูกค้าคนสุดท้ายนั่นเอง ขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้ ใช่ ใช่แล้วจ้ะ ใช่แล้วจ้ะ <laughs> คุยกับใครคะ แฮร์รี่ ไม่บอกหรอกครับ โอเคค่ะ ลูกค้าคนสุดท้ายออกไปแล้วนะคะ ว้าว ว้าว น้องๆ เขาบอกว่าเราได้รางวัลแบบว่าเนียบนะคะ <laughs> เราได้รางวัลที่เราทำความสะอาดครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนั่นเอง ว้าว เจ๋งไปเลยนะคะ นี่ไงคะ โอ้ เป็น เป็น เป็นรูปม็อบนะคะ ที่ถูพื้นนั่นเองนะคะ ว้าว ดีใจจังเลย โอเคค่ะ น้องๆ งั้นเดี๋ยว อ่า วันนี้ได้ลูกค้า สิบสี่ คน แล้วก็กาแฟ เก้า แก้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า อ่า เราจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะ โอเค ว้าว ดีใจจังเลย อันนี้เป็นชั้นวางหนังสือนะคะ สองร้อยเก้าสิบ แล้วก็อันนี้เป็นอเมริกาโน่สองแก้วนะคะ เราซื้ออันนี้ดีไหม ไม่ต้องคิดมากดีไหมคะ ได้ทั้งสองแก้วในเวลาเดียวกันนะ อเมริ อเมริกาโน่ คนกินเยอะ โอเค พี่ยินซื้อแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ซื้ออะไรไม่ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย เอ่อ แฮร์รี่คะ ครับผม โอเคค่ะ น้องๆ สำหรับวันนี้นะคะ พีนกับแฮร์รี่ก็ เอ่อ ต้องหยุดพักก่อนนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันในวันพรุ่งนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ติดตามรับชมนะคะ และก็ขอให้เป็นวันที่ดีของน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ รักทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ